ไปต่อกันที่เรื่องของการจับเครือข่ายค้ายาเสพติดในเรือนจำนะคะ ล่าสุดตำรวจก็มีการไปจับได้ที่จังหวัดสงขลาสองคนนะขณะที่กำลังนำส่งยาเสพติดให้กับเอเย่นในจังหวัดภาคใต้ ยึดของกลางได้ทั้งยาบ้าไอซ์แล้วก็อาวุธปืนค่ะ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ค่ายรามคำแหงจังหวัดสงขลานะคะ จับกุมนายอนุพงษ์สทุลและนายธีรพงษ์นิลมาศขณะนำยาบ้าไอซ์แล้ว นำยาบ้าและไอซ์นะคะตระเวนส่งให้กับเอเย่นยึดของกลางยาบ้าได้จำนวน หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด เม็ด ไอซ์อีก สี่ กรัม ปืนพกสั้นขนาด เก้า มอมอ หนึ่ง กระบอก ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ หนึ่ง กระบอก แล้วก็เครื่องกระสุนเกือบ ยี่สิบ นัด ขณะที่ตำรวจก็บอกว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดในเรือนจำจังหวัดสงขลา เตรียมนำยาบ้าไปส่งให้กับเอเย่นยาเสพติดที่จังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุง ก็จังหวัดสงขลา รวมไปถึงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ
มีกรณีของนักท่องเที่ยวมาปีนเขาบ้านเรานะครับปีนไปถึงจุดหนึ่งขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ไปไหนได้ค้างอยู่อย่างนั้นนะฮะจนกระทั่งคนที่ผ่านไปมาเป็นชาวประมงเนี่ยเห็นก็เลยบอกให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยนะครับก็ปรากฏว่าติดค้างอยู่บนหน้าผาอยู่สามชั่วโมงสุดท้ายก็ช่วยได้สำเร็จครับ
ค่ะ
ทหารหน่วยสงครามพิเศษกองทัพเรือโรยตัวนี่ไม่ใช่เป็นการฝึกปฏิบัติการแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นการช่วย ผู้ประสบภัยเป็นนักท่องเที่ยวชาวกรีกนะฮะมาเที่ยวเราแล้วก็ไปปีนเขาอยู่บนหน้าเขาเรียกว่าเขาหน้ายักษ์บนเกาะล้านจังหวัดชลบุรีไปค้างอยู่ตรงนี้ประมาณสามชั่วโมงด้วยกันนะครับความสูงจากระดับ พื้นดินขึ้นมาสามร้อยเมตร นายโบวัสบอกว่า มาเที่ยวที่เกาะล้านแล้วก็ชอบปีนเขาแล้วก็เลยปีนเขาหน้ายักษ์ด้วยมือเปล่าระหว่างที่ปีนไปถึงกลางหน้าผาซึ่งเป็นจุดที่มีความสูงชันปรากฏว่าหินก็มีสภาพเปราะบางไม่สามารถที่จะยึด เกาะปีนขึ้นก็ไม่ได้ปีนลงก็ไม่ได้ค้างอยู่สามชั่วโมงด้วยกันหลังจากเจ้าหน้าที่ช่วยได้นะครับก็พาไปพักผ่อนที่ศูนย์เทศกิจพัทยาเนื่องจากมีสภาพอ่อนเพลียจากนั้นส่งกลับที่พักบนเกาะล้านครับ
โชคดีมากนะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกิดช่วงกลางคืน จะทำยังไง
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็น
ก็ต้องค้างอยู่บนนั้นอีก
แล้วเกิดโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือเขาคิดว่าทักทายเหมือนในภาพยนตร์ที่เราเห็นบ่อยอะ
หรือไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่หินที่เกาะไว้
อืม
มันพังมันทรุดร่วงลงมา
หรือว่าเขาล้ามือปล่อยลงมา อันนี้จะไม่ใช่ข่าวแบบนี้แล้วนะคะน่า
เป็นว่ารอดได้ ครับ
นะคะอ่ะโชคดีจริงๆ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะ เป็นเหตุผู้โดยสารตกรถไฟบาดเจ็บที่อำเภอปราณบุรีที่จะประจวบคีรีขันธ์นะคะขณะเข้าเทียบชานชาลาในอำเภอปราณบุรี ก็นายสถานีบอกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งนะคะ เพราะว่าผู้โดยสารชอบไปยืนตรงช่วงรอยต่อตู้โบกี้รถไฟค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมีการพาตัวนายณรงค์ศรีหนาถนะคะอายุ สามสิบหก ปีเป็นคนอุดรธานีไปปฐมพยาบาลก่อนจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลปราณบุรีหลังจากพลัดตกรถไฟก็ทำให้เข่าแล้วก็หัวไหล่ด้านขวาเนี่ยบาดเจ็บ นายณรงค์เนี่ยเล่าว่านั่งรถไฟมาจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรตอนที่รถไฟกำลังเข้าเทียบชานชาลาก็ไปยืนสูบบุหรี่ที่บริเวณช่วงรอยต่อตู้โดยสารแต่ว่ามือที่จับราวบันไดเนี่ยลื่นก็เลยทำให้เสียหลักพลัดตกจากรถไฟลงไปกระแทกพื้น ซึ่งทางด้านนายสถานีนะคะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยเนื่องจากผู้โดยสารบางคนเนี่ยมักจะออกมายืนหรือว่านั่งช่วงรอยต่อผู้โดยสารครั้งนี้โชคดีนะคะว่ารถวิ่งช้าเพราะว่ากำลังจะเข้าเทียบชานชาลาผู้ประสบเหตุก็เลยไม่บาดเจ็บรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตแต่ถ้าหากเกิดเหตุขณะเข้าโค้งอาจจะเกิดอันตรายมากกว่านี้ค่ะ
ครับซึ่งกรณีแบบนี้มีหลายครั้งแล้วนะครับที่ถูกรถไฟทับ
อืม
เสียชีวิตนะครับมีอีกกรณีหนึ่งตำรวจจับกุมชายวัยรุ่นสี่คนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักศึกษาปวช
ค่ะ
เสียชีวิตนะครับที่บริเวณหน้าโรงเรียนธัญบุรีอำเภอธัญบุรีปทุมธานีเหตุการณ์เมื่อเจ็ดธันวาคมซึ่งก็ยอมรับสารภาพนะครับตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ชุดสืบสวนตำรวจประตูน้ำจุฬาลงกรณ์และตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีจับกุมวัยรุ่นสี่คนที่ทำร้ายนายพัฒนพงษ์เอื้อบุญประเสริฐนักศึกษาปวชของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งเสียชีวิตเมื่อเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมายึดของกลางเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ขณะก่อเหตุหมวกนิรภัยมีดและก็รถยนต์หนึ่งคัน รับสารภาพก็ว่าทำร้ายร่างกายนายพัฒนพงษ์เสียชีวิตจริงจากนั้นแยกย้ายกันหลบหนีตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุขยายผลจนนำมาสู่การจับกุมได้ทั้งหมดแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศค่ะ
ครับ